ดีเมลหลบไปก่อนนะครับ Milwaukee มาแล้วนี่ Milwaukee วันนี้เรามาดูหัวแรงไร้สายของ Milwaukee กัน ตัวนี้นะครับก็คือตัวรุ่นใหม่ไอเทมใหม่ล่าสุดของผมนะครับนั่นก็คือบัดกรีไร้สายยี่ห้อ Milwaukee รุ่น M12 SI ไปร้านอะไรนะ Craft Gear มั้ง แล้วก็ไปเจอมาคือเฮ้ยมันอะไรวะอ๋อมันคือหัวแรงเฮ้ยหัวแรงมีแบตเตอรี่แล้วเหรอจริงๆแล้วหัวแรงแบตเตอรี่เนี่ยมันมีมานานแล้วแต่ว่าของที่เป็นยี่ห้อแบรนด์หลักเนี่ยมันยังไม่ค่อยมีเข้ามาในไทยนะฮะมันก็มียี่ห้อประหลาดๆอะไรเงี้ยแต่ผมก็ไม่ค่อยกล้าใช้เพราะว่ากลัวมันเอาไปใช้งานจริงแล้วแบบว่าแบตหมดเร็วมั่งหรือว่ามันใช้งานร้อนช้าบ้างอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วผมใช้แก๊สอยู่แล้วแก๊สมันพังแล้วมันก็เลยเอาตัวเนี้ยมาใช้แทนนะฮะจริงๆแล้วตัวนี้ก็ใช้มันไม่กี่ครั้งเพราะว่าช่วงนี้โควิดเราไม่ค่อยไปติดตั้งงานที่ไหนถ้าเกิดอยู่ที่ บริษัทเนี่ยเราก็ใช้หัวแรงแบบ เสียบสายธรรมดาถ้าเกิดเราไปข้างนอกหน้างานไปติดตั้งเราถึงจะใช้อุปกรณ์พวกนี้ไปเพราะว่าการไปลากสายเนี่ยมันค่อนข้างจะไม่สะดวกนะครับมาดูกันว่าคุณสมบัติมันเป็นยังไงนะครับคือตอนนี้มันเคลมว่า มันร้อนเร็ว18วินะครับคือตัวแก๊สเนี่ยก็ร้อนเร็วพอสมควรแต่ตัวนี้ก็เคลมเลย18วิร้อนแน่นอนแล้วก็ความร้อนมันคงที่แก๊สเนี่ยมันจะมีข้อจำกัดอยู่หนึ่งอย่างก็คือว่าความร้อนมันขึ้นขึ้นลงลงมันจะไม่เสถียรแต่ว่ามันก็บัดกรีได้ไหมมันได้แหละแต่ว่ามันจะร้อนๆขึ้นลงเราสามารถปรับความแรงมันได้ตัวเนี้ยมันไม่มีตัวปรับความแรงคือมันร้อนคงที่ของมันเลยนะฮะก็คือความร้อนของมันเนี่ยสามารถบัดกรีได้ทันทีนะฮะแล้วก็มีไฟ status ตรงนี้นะครับเดี๋ยวจะเปิดให้ดู อ่ะแต่ก่อนเปิดให้ดูก่อนหัวเนี่ยมันเขาจะให้หัวมา2หัว หัวแหลมนะครับแล้วก็เป็นหัวเปลี่ยนเป็นหัวแบนมีหัวแค่2หัวคือมันบัดกรีได้อย่างเดียวนะครับมันพ่นความร้อนหรืออะไรเหมือนหัวแก๊สไม่ได้ มันก็ไว้ใช้งานได้อย่างเดียวแล้วก็ตัวเนี้ยมันปรับได้3องศาคลิกที่1นะครับเป็นทรงนี้ คลิกที่2นะครับเป็นทรงประมาณนี้แล้วก็3ก็คือเป็นตรงๆนะครับ ผมก็ต้องจับในที่ที่แบบไปนั่นก็ต้องมีมือประคองอะไรเงี้ยปึ๊บปึ๊บปึ๊บมันก็จะทำจับท่าเนี้ยจับสะดวกอ่ะพูดง่ายๆนะครับแล้วก็ นี่ก็ยังนิดนึงนะครับจับสะดวกแล้วก็ตรงๆแต่ตัวมันจะอ้วนหน่อยใส่แบตไปแล้วนะฮะอันนี้คือใส่แบต2แอมป์นะครับ ใส่แบต2แอมป์ก็จะตัวประมาณนี้ประมาณนี้นะฮะ ใส่แบต6แอมป์พอดีซื้อแบต6แอมป์มาด้วยมาดูกันใส่แบต6แอมป์ได้ด้วยนะฮะแบต6แอมป์ใส่ก็จะเป็นท่านี้เลย คือข้อดีนะใส่แบต6แอมป์แล้วมันตั้งได้ มันก็ตั้งได้ใส่อันนี้มันก็ตั้งได้แต่เนี้ยตั้งโคตรมั่นคงอ่ะคือไม่ต้องห่วงว่ามันจะแบบ ล้มนะครับแล้วก็พอมันวางท่าเนี้ยมันจะมีกาดรอบตัวนะครับวางท่าไหนเนี่ย หัวมันก็จะไม่ปักพื้นนะครับอันนี้คือข้อดีเลยกลิ้งท่าไหนหัวก็ไม่ปักพื้นแล้วทรงมันเนี่ยมันไม่ใช่ทรงกลมฉะนั้นมันไม่กลิ้ง วางบนโต๊ะหรือวางบนอะไรเนี่ยมันไม่กลิ้งนะฮะ มันไม่กลิ้งนะฮะอันนี้ข้อดี นะครับแล้วยิ่งเกิดปรับมาเป็นท่านี้มันก็ยิ่งไม่กลิ้งครับพอเราบัดกรีเสร็จแล้วก็วางได้เลยนะครับประมาณนี้อ่ะก็วิธีการใช้งานนะครับเราก็ใส่แบตเข้าไปปุ๊บแล้วก็เปิดเครื่องปุ๊บนะฮะ ไฟมันจะกระพริบครับถ้าไฟมันกระพริบหยุดแสดงว่ามันร้อนแล้วนะครับอันนี้กระพริบหยุดแล้วมันร้อนแล้วนะครับ เราก็ใช้งานได้แล้วใช้งานก็คือมันจะมีไฟ LED ติดอันนี้คือความเจ๋งเลยนะ คือไฟ LED มันจะส่องสว่าง ประมาณนี้ก็คือสว่างในระดับนึงอ่ะ เนี่ย ก็ดีกว่าไม่มีครับแต่ว่าข้อเสียคือไฟมันเป็นเงานิดนึงถ้าเราจิ้มไปเห็นไหมครับมันจะเกิดเงา อันนี้คือใช้งานได้แล้ว มาลองดูกันนะครับ โอ้โห ร้อนแล้วร้อนแล้วนะครับ ประมาณนี้อ่ะมาลองดูเดี๋ยวจะบัดกรีของจริง คือข้อดีของมันก็คือว่ามันไม่ต้องลากสายไฟนะครับไปทำงานที่ไหนก็ได้นะครับ มันก็จะสะดวกตรงนี้แหละเราไปติดตั้งงานนะฮะ ก็ร้อนโคตรเร็วนะครับ เนี่ย เรียบร้อยนะครับ ร้อนเร็วมาก คือใช้งานได้นานเท่าไหร่เนี่ยทุกคนคงอยากรู้นะแต่ว่าจริงๆแล้วงานไปติดตั้งอ่ะผมก็จะไปแบบนิดๆหน่อยๆอ่ะคือไม่ได้แบบไปถึงขนาดไปเชื่อมสายไฟทั้งหมดหน้างานอะไรอย่างเงี้ยคือก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะ ก็คือแค่ไปแบบ ไปจ้ำอ่ะแค่ไปจ้ำอ่ะครับฉะนั้นก็เลยแบบ ไม่ค่อยเจอปัญหาว่าแบบ แบตหมดหรือว่าแก๊สหมดจริงๆแล้วตัวแก๊สก็ใช้ก็แทบจะไม่เจอปัญหาแก๊สหมดนะครับ โอ้ร้อนมากนะเนี่ยคือถือว่าผมบอกเลยว่าแม่งร้อนกว่า ของที่ใช้ไฟฟ้า คือถ้าตัวใช้ไฟฟ้าก็ต้องตัวแบบวัตต์สูงๆอ่ะ คือตัวนี้ก็ถือว่าร้อนโคตรๆแล้วนะ เรียบร้อยครับโอเคโอ้ยสายไฟยังร้อนนะครับก็ต้องผมว่าต้องระวังมันเลยนะมันร้อนมากนะครับก็โอเคเรียบร้อยครับ ประมาณนี้นี่การปิดก็คือกดสวิตช์มาครับตรงๆปึ๊บ มันจะขึ้นไฟสีแดง นะฮะ status สีแดงของมันบอกว่ามันยังร้อนอยู่นะครับ อย่าเพิ่งไปโดนมันอย่าเพิ่งไปเก็บมันเพราะถ้าเก็บมันในกระเป๋ามันละลายแน่นอนก็ต้องรอมันจนเย็นก่อนนะครับถ้าถอดแบตออกเลยมันก็จะไม่ขึ้น status นี้ แล้วก็มันใส่แบตกี่แอมป์ก็ได้นะครับของ Milwaukee คือความคุ้มค่าของมันเนี่ยคือถ้าเกิดใครใช้เครื่องมือ Milwaukee อยู่แล้วแล้วก็มีแบตเตอรี่อยู่แล้วมีพวกสว่านพวกอะไรอยู่แล้วเนี่ยมันค่อนข้างจะโอเคแหละเพราะว่า ใช้เราไปติดงานเนาะก็จะมีพวกสว่านไขควงอะไรเงี้ยติดไปด้วยแล้วก็ใช้เครื่องมือที่เป็นแพลตฟอร์มเดียวกันมันก็จะโอเคตรงนี้นะฮะก็คือตอนนี้ในตลาดก็ที่เห็นก็ยังไม่มีแบรนด์ไหนเอาเข้ามาขายอย่างจริงจังก็บอสเป็นแก๊สอ่ะต้องบอกงี้บอสก็คือดีเมลเป็นแก๊สตัวนี้ก็เป็นแบตเตอรี่มากิต้าหรือว่า ดีวอลอะไรเงี้ยยังไม่มีเข้ามานะฮะมีอยู่ยี่ห้อเดียวตอนนี้ โอเคประมาณนี้นะครับเดี๋ยวรอนี้ก็รอทิ้งให้มันเย็น ราคาก็ราคาเท่าไหร่ราคาประมาณเกือบ 3,000 บางที่ก็ 3,000 บางที่ก็ 2,000 กว่าๆไปลองหาซื้อดูนะครับมีขายเยอะแยะ โอเควันนี้ก็ขอบคุณครับ